โอ้โห แม่นเหมือนจับวาง สไนเปอร์ครับ ย่องไปยิงครับ อืม ปลานิลครับเพื่อน นะ โอ้ อ้วนตับเหมือนเดิม นะขึ้นมาแล้วโอ้โห ใหญ่กว่าเดิม ยิ่งกว่าฝ่ามือตัวนี้
แม่นนะครับ
โอ้
แม่น
โห
อยู่ไม่ใช่ใกล้ๆเลยอยู่ไกลด้วยนะ
โอ้ส่องไกลยิ่งกว่าฝ่ามือตัวนี้โชว์หน่อยโชว์ฝ่ามือหน่อย
โอ้โหเพื่อนเป็นไง
ลุ้นหน่อยอยู่ไหม อุ้ย น้ำกระจายเพื่อน นี่อยู่นะ
ตัวนี้ ไม่ใหญ่
มาแล้ว
ตัวนี้ไม่ใหญ่นะเพื่อนนะ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ยังมีเยอะนะ
โอ้โห
ยังมีอีกเป็นเศษเลยเพื่อนนะจะเลือกตัวใหญ่เหรอไม่ไหวแล้วเอาตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ไปก่อนเพื่อน
มีช่อนหลายตัวนะแต่ว่า ตัวใหญ่ไม่ขึ้นสักทีตัวใหญ่มีกี่ตัวเมื่อกี้นะ
ตัวใหญ่มันขึ้นช้ามากเมื่อกี้นี่เกือบเป็นสิบนะเพื่อนนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยใหญ่มาก จะลุ้นตัวใหญ่ตัวละโลก่อน
โอ้ย ดันโลตัวนี้ ขาวจั๊ว
ดูครับดู
นี่เลย นี่เดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆดูนะ ตัวนี้ โอ้โห ดันโลแน่นอน นี่ขาวจั๊ว โอ้โห โอ้โห ลุ้นหน่อยโอ้โหเป็นโลครับเป็นโลครับตัวนี้บอกเลย
ทันทีนะครับ
นะ ตัวนี้ต้องมีโลโลสองโลสามสบายนะ
เพื่อนไงจอครับ โอ้โหสบายครับดูสองสาม
ฮะ โอ้โห
เพื่อน
มาดูนี่มาดูนี่ ฮะวาง เนี่ย โอ้โห เบลุ่ม ตัวเบลุ่มนะ
ยังไง ดูครับ
ขาวจั๊วเลย ดูกระบอกเล็กไปเลย โอ้โห โลสองโลสามสบายนี่
โอเค
เอาเอาด้ามปืนหน่อยด้ามปืนหน่อยกระบอกเล็กไปแล้ว
สุดยอด
ขอด้ามปืนวางหน่อย
นี่เพื่อน
โอ้
ดูนะครับ
โหดจัดยาวกว่าข้อศอกโชค
ขึ้นอยู่สองร้อยแล้ว
ลองวัดข้อศอกให้ดูดิ
ดู
ความยาว โอ้โห
ดู
นี่
ดู
นะ
ดูนะครับ
นะ โอ้โห
ดูข้อศอกครับ
นะ สุดยอดเลยทำไงครับ
โอ้ยเพื่อน
มันขึ้นพอดี
เฝ้าอยู่ครับ
ขาวจั๊ว
พอดีข่าวจั่วเลยขึ้นมาจังหวะพอดีครับ
โอ้โห
ซัดเลยครับไม่ต้องรออะไร โอ้ยเพื่อนๆสุดยอดมากอย่าลืมกดแชร์กด
สุดยอดเลยนะ
subscribe ครับปลาช่อนโคตรเยอะเลยเพื่อน
คนเยอะนะ
โอ้ย